กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับผม ช่องสลายุทธประพันธ์ศรีนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องไอ้ ER6N เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับแบบ คนที่กำลังสนใจนะครับ รุ่นนี้ ก็จะมา เล่าประสบการณ์นะครับ การใช้งาน ให้คนที่ ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ได้รับรู้นะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องไอ้ เกี่ยวกับเจ้า ER นี่แหละ เห็นพี่ๆน้องๆในกลุ่ม ER6N ของเราอ่ะ ไอ้ถามกันนะว่าไอ้ ER6N นะครับผม ใช้เวลาขับ นานไหมกว่าจะชินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ หลังจากประสบการณ์นะครับผมที่ผม ถ้าส่วนตัวผมนะก็ประมาณ เกือบปีอะ ไม่ถึงปีหรอกแต่ก็เกือบปีอยู่ กว่าจะเข้าใจหลายๆอย่าง เข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ที่โค้งแล้วมันเหมือน เอียงๆนิดนึงแล้วมันเหมือนจะล้มอะไรอย่างงี้ก็เช็คลมยางลมอะไรก่อนเพราะว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เป็นอย่างนั้นนะครับประมาณนั้นแหละ โอ้ รุ่นอะไรไม่รู้นะแต่ว่า น่าจะแรงอยู่นะ มันจะเป็นฝรั่งยังไงไม่รู้ โอเคครับผม ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับผมก็ จะผ่าน เรื่อง ร้ายๆโรคร้าย ไปด้วยกันนะครับผม ก็เวลาออกไปไหนก็ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับผม ครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องการเดินทางนะครับช่วงนี้ก็เดินทาง ก็ ขอให้ สำหรับการเดินทางนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ ทางปตท.หรือปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ลด ค่าน้ำมัน ลงนะครับผมก็ เป็นเรื่องดีนะครับผมที่ คนไทยนะครับช่วยกันนะครับผมก็อยากให้ ทุกๆคนนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม ให้สุขภาพแข็งแรงเสมอก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นเรื่องดีครับที่ทางปตท.ลดน้ำมันให้ เนี่ยผม เมื่อวานผมเติมไป100ได้ทั้ง3ขีดเลยนะ ลิตรละประมาณ ไม่ถึง20 บาทอ่ะก็โอเคนะครับผม ถือว่าช่วยๆกันนะครับช่วงนี้ก็ มีโรคมีอะไรเนาะโควิด -19 เนาะโอเคนะครับผม